ฝันว่าแม่ตายสองคืน ก็เลยซื้ออายุ
แม่ตายสองคืนติดแล้วเหรอ
อืม
แม่อายุเท่าไหร่
เป็นการต่ออายุให้แม่นะ
แม่อายุเท่าไหร่ สิบห้าเองเหรอ
สลับเสร็จ
แม่เธอเป็นสาวรำวงหรือเปล่าเนี่ย มันใส่กระโปรงวอลแวมแวมนะ
ห้าสิบเอ็ด
ห้ามพูดตัวเลข
อ๋อ
ก็ห้ามพูดตัวเลขห้ามห้ามเธอบอกหวยด้วย
ห้ามใบ ห้าหนึ่งห้าสอง
ช่างเขามีคนเดียวเนาะ ชาลอตแต่งหน้าอยู่ มีคนเดียว
ชอบแต่งได้อยู่
น่าจะได้ถ่ายเดี่ยวก่อนปะ ช่วงน้องไปถ่ายเดี่ยวแล้วก็แต่งหน้า สวัสดีค่ะ อันนี้เดี๋ยวถ่ายเดี่ยวก่อนใช่ไหมคะ
ก็
หรือว่ามันต้องเป็น
จริงๆเน้นถ่ายคู่แต่ก็เดี๋ยวได้
เพราะว่าเหมือน
เสร็จก่อนใช่ไหม
ช่างมีแค่แบบคู่เดียวไง ก็คิดว่าน่าจะระหว่างรออะไรอย่างงี้
ไม่ใช่หรอ
ได้ได้
พี่ซานเอาเป๊ปซี่ซีโร่กับน้ำแข็งให้หน่อยดิ
จะไปซื้อให้
อืม
แล้วกินเป๊ปซี่แล้วเมื่อกี้เพิ่งบอกว่าลดความอ้วน
เรื่อง
คราวที่แล้วฉันฉีดไปน้อย เพราะว่าหน้าฉันบวม ยังไม่ได้ครบโดสของมัน แต่มันใสขึ้นเลยนะ ปะ
ได้ อ้าว พูดว่าได้ก็มองอีก
เส้นเลือดน่ากลัวมาก ตั้งแต่ ให้วิตามิน
ฉันว่าเธอเส้นเลือดขอดนะ
ช้ำน่ะ
ช้ำคือเราปะ
ช้ำคือเรา เพราะว่าก็คงได้รู้แล้ว ว่าเธอไม่จริงใจ
เธอรู้ป่ะว่ามีคนมาพิมพ์ว่า รู้จักวลาตินไหม ฉันก็เลยถามว่าวลาตินที่ขายดินปะ หรือว่าคนเดียวกัน
วลาตินคือวลาหากับออสติน สวัสดีนะคะทุกคน Hi everyone Hi my Interfan How are you today?
อะไร
ฉันมีข้าวเหนียวจ้ะ
นี่ไง กินกาแฟสองแก้วแล้วเหรอ
ไม่กินเหรอ
มันหวานอ่ะ
ฉันกินคนเดียวจนฉันท้อแล้วเนี่ย
กินไปหลายไม้แล้วเนี่ย
Hi.
ยี่สิบไม้
คนอิ่มเนาะ เยเตอร์กินหมูปิ้งคนเดียวยี่สิบไม้ หรือบ้าตาย
ก็ไม่กินข้าวไง อเมริกาโน่มันไม่สะใจ
หน้ายังไม่หายช้ำเลย
ต้องสั่งมาเพิ่ม
วันนี้ช้ำเยอะกว่าเดิม
เขาออกไปซื้อให้เธอนะเขาปั่นจักรยานออกไปอ่ะ
ระหว่างรอแต่งหน้าก็เลยมาไลฟ์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็ไป มา say hi ทุกคนก่อน เมื่อวานปิดกล้องของ Show Me Love ไปแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่า ผ่านเขาเรียกอะไรผ่านพ้นไปอีกหนึ่งงานที่เราอยากจะส่งมอบความสุขให้กับทุกคนได้ดู ที่เคยพูดไว้ว่า เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี
พี่กระเทยบอกเหรอ
คืออะไรวะ
พี่กระเทยบอกไว้
จากฉากเมื่อวานอยากจะกลับคำพูดนิดนึงว่าเด็กดูได้แต่พาผู้ใหญ่มาดูด้วย เอาผู้ใหญ่มาดูด้วยนะ
วันมีอะไรบ้าง
เขาห้าม spoil
วันอะไรปะ
พยายามหาจุดเด่นตัวเองออกมา
อ๋อยานี่เหรอ
นะ
ใส่มา
แต่ยานี้ดีมากหนู ใช่ชวนป่วยปะ
ใช่ใช่ใช่
เออชวนป่วย
เราเนี่ยไม่มีแบรนด์เขาเลยนะ
<laughs> กินดีอันเนี้ย กินกับไอ้เนี่ยน้ำน้ำอุ่นอะรอได้เสมอค่ะ
เอาพี่ชาลอต
รอมาตลอด
พี่ฟ้ารอแป๊บนึงนะลูก
ได้เลย รอได้เสมอค่ะ
เอาพี่ชาลอต
รอมาตลอด ใช่ ช่วงนี้ก็จะเห็นพวกเราแบบป่วยกันบ่อยหน่อย เพราะว่าก็ทำงานทุกวันเนาะ วันนี้น้องก็เหมือนจะป่วย เหมือนจะป่วยอยู่ เพราะว่ามีไอ มีอะไรอย่างเงี้ย ด้วยฝุ่น ด้วยแดด ด้วยลมทะเลเมื่อวานที่เราไปถ่ายกันเนี่ย ก็ <coughs> ตั้งใจมากๆ อยากให้ทุกคนได้ดูผลงานดีๆ <coughs> เพื่อแสง
โอเค
หนูเอายาเปล่าให้พี่เต้ยสั่งมายา
อุ่นหนู
สั่งแล้ว
ชาร์จแบตเลยลูกอ๋อ
ไม่ทันแล้วเขาลงไปแล้วอะ
ลงอะไร
ยูนิคอะเขาลงไปแล้ว
ไม่หมายถึงว่า
อ๋อ มามามาโอเค
แบบตรงไหนคิวอุ้ย
ผลงานมีเยอะมาก
ดีนะดี
ถ้าว่าง
ดูเป็นลูกคุณหนูมาก
ไปหาดู
คุณหนูเพิ่งตื่นแต่เมื่อกี้คุณหนูกินไปรู้กี่ชิ้นละชิมไปไม่รู้กี่
คอนโดหนูก็เจอเหรอคนมานั่งเฝ้าเนี่ยมีคนมานั่ง
เขาเรียกอะไร สาแสงเหรอ
มี
เฝ้า
อันเก่าไงจะต้องย้ายไปที่ใหม่เนี่ย
ใช่
อืม
ก็ยังไม่วาย
ไม่รู้จะทำยังไง
แต่ว่า
ไม่จะทำยังไงไม่จะพูดยังไง
ถ้าเป็นหลังๆอะคอนโดเขาใช้ระบบนี้เลยนะพี่แวนถ้าสมมติว่าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เรามานั่งรอแบบเนี้ยประจำนานๆอะเขาจะแจ้งความ
มี
ไม่เอา
ไหนมา
เราทำงานทุกวันอะ
ไม่ทำไม่ไม่ทำอะไร
มี
เช้ามืด
วันๆ
มี
ถึง
ให้ตื่นมา
บ้าน
ค่ำอย่างเงี้ย
ไลฟ์ก่อน
ไม่ใช่
เข้าใจว่าเราทำงานหนักทุก
นอนก็ไลฟ์
มีบ้าน
วัน
เล็ก
มี
บางที
ไม่เอา
บ้านสมมติว่ามีบ้านให้อย่างเงี้ยแล้วให้อยู่กันอยู่ไหมไม่
พอเรามีวันหยุดหรือวันว่างของเรา
อยู่
อย่าลุกล้ำแบบพื้นที่ส่วน
อยู่ อย่ามาไม่
แต่ห้าม
ตัวของเรา
อยู่
พี่แวนเข้าห้าม
เลย
เห็นไหม
ใครเข้า
เราสะดวกมาไลฟ์เดี๋ยวเราจะไลฟ์เองเพราะบางทีเราก็ไม่ได้อยากมานั่งพูดแบบมันไม่เหมือนเมื่อก่อน
มันจะเป็นไปได้ไหม มันไม่ได้อืม
แต่บางคนก็เกินไปจริง
เมื่อก่อนมันแบบแต่นี่มันจะแบบ
ไปเกินไปอันนี้ต้องดุ
ๆเกินไป
สี่
ออก
มันจะเป็น
แม่
แถลงการณ์
ร้อยแบบมัน
เอายัง
สี่ร้อยวันแล้วอ่ะ energy
พร้อมไม่อันเนี้ยพร้อมยัง
พี่ฟ้า
การ
พี่
ต้องไป
ทำงาน
ฟ้าเปลี่ยน
แล้วค่ะ
บางทีมันไม่ได้แบบ
ชุดลูก ไปเถอะ มี
ไม่เอา
ไหนมา
เราทำงาน คนชอบถามหนูว่าเวลาวันหยุดหนูอยู่กับใคร
อ๋อ
เออหนูก็เลยบอกว่าไม่เสือก
ว้าย
อุ้ย
อันนี้ด่าพี่เหรอ
คือบางทีมันวันหยุดก็คือวันหยุดไง
พี่แบนคุม พี่แบนควบคุมพฤติกรรมหน่อย
ฟ้า ตายละ
พี่ฟ้าอย่าเปิดหน้าเยอะพี่ฟ้าเดี๋ยวกะเป็นเป็นป้าน
ตกใจ ไปถึงขั้นนี้แล้วเหรอลูกสาวเธอเนี่ยฮะ
ไม่ใช่เพราะว่ากะพี่เป็นพี่ชายเป็นแบบ
โอ้โห เหมือนแม่แขกเลย
เออ
เขาเลือกแม่แขกว่าเขาเลือกดีๆเป็นลูกสาวคนอื่นเขาเลือกเป็นลูกสาวคนดี
สู้สู้ลูกสู้สู้ น้ำเปล่าตามไหม
ใช่ ทำไมฝึกน้องพูดคำหยาบเหรอฮะ
หนูไม่ได้พูดเลยค่ะพี่
น่าทำอะไร
อ่าวันนี้ออเดอร์เท่า
พี่ฟ้าเคย
เอา
ไหร่รู้ป่ะ
โดนถึงขั้นที่
หมดแล้ว มีปลาสลิดมีปลาอะไร
คือ
ออเดอ
อีกอ่ะ
ลุกล้ำเพราะเห็นเราใจดีใช่ไหมเห็นเราไม่พูดเห็นเรา
ร์หลังบ้านสองพันกว่า
เดี๋ยวหนูกินทีละกระปุกนี้เหรอ
ใจดีอ่ะ ก็ทำยัง
แพ็คกัน
แม่
ไงกับเรา
กระจาย
มีสองรสให้
ก็ได้
รอ
เลือก
ใช้คำพูดอะไรอย่างเงี้ยบางที
ให้พี่กลับไปหา
ลองชิมก่อนแล้วค่อยกดตะกร้า
พอเราโดนมากๆก็รับให้ได้ด้วยนะแล้ว
เผ็ดมาก
มีอะไรกับอะไร
ก็บางทีแบบว่า
มีเผ็ดมากกับเผ็ด
นะ
เผ็ด
น้อย
ตามไปถึงคอนโด
มาก
ปลาสลิดทั้งคู่ใช่ไหม
ไปเคาะประตูอ่ะเคาะประตูหน้าห้องอ่ะ
ใช่
ไม่ว่าจะชอบเรามากแค่ไหนอ่ะแต่ว่าถ้ามีอีกพี่ฟ้าแจ้งความจริงนะ
เดี๋ยวรอมื้อเที่ยง
จริงๆอร่อยนะคุณพี่จริงๆอยากเก็บไว้กินคนเดียวแต่ว่าเห็นว่าอร่อยก็เลยอยากแบ่งความสุขให้
ครั้งแรก
งงแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวพี่มีคนไปเคาะประตูด้วยเหรอ
มี
ที่ห้องที่คอนโดไหนคอนโด
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้ว่าคอนโดไหน
เอ่อ
ไปเคาะประตูหนึ่ง
ที่เดิมที่ใหม่
รู้ไหมว่าหนูต้องไป
แจ้งความแม่ง
ที่คอนโดหนูมีคนมานั่งรอใช่ไหมหนูก็เลยบอกนิติ
น่ากลัวไม่เอา
นิติเขาก็เลย
มารอข้างล่างคอนโดอะไรอย่างเงี้ยไม่เอา
ไปเนี่ย ไปแจ้งให้เขาก็ปิด
เนาะ
ร้อยประเภท
ลองดู
ของพี่สาร
ที่ ชอบตามไปถึง
จริงเหรอมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น
คอนโดนี่หยุดเลยนะ
มันไอ้นี่มากมันใหญ่มันเยอะมากพี่ไม่พี่ไม่กิน
น่ากลัวมาก
อืม
อย่างดีเต็มที่สิบช้อนห้าช้อนอะเต็มที่ละ
มันมันเพลินไงมันแบบ
มีติดมาไหมคะอยากลองบ้างอ่ะแต่สั่ง
แม่ซื้อกดตะกร้าเลยค่ะ
แต่สั่งไปแล้วนะ
เกิดอะไรกัน
กดตะกร้าของหนู
เกิดอะไรกัน
ตะกร้าหนูเหรอ
เมื่อคืนหนูได้ไลฟ์ป่ะ
ไลฟ์
ไลฟ์ด้วยเหรอ
ไหนเอามาขายเลย
มีหน้าวันนี้ออเดอร์เท่าไหร่
พี่ฟ้าเคยโดนถึง
เอาหมดแล้ว
รู้ป่ะ
ขั้นที่
มีปลาสลิดมีปลาอะไร
คือ
ออเดอ
อีกอ่ะ
ลุกล้ำเพราะเห็นเราใจดีใช่ไหมเห็นเราไม่พูดเห็นเรา
ร์หลังบ้านสองพันกว่า
เดี๋ยวหนูกินทีละกระปุกนี้เหรอ
ใจดีอ่ะ ก็ทำยัง
แพ็คกัน
แม่
ไงกับเรา
กระจาย
มีสองรสให้
ก็ได้
รอ
เลือก
ใช้คำพูดอะไรอย่างเงี้ยบางที
ให้พี่กลับไปหา
ลองชิมก่อนแล้วค่อยกดตะกร้า
พอเราโดนมากๆก็รับให้ได้ด้วยนะแล้วก็
เผ็ด
มีอะไร
บางที
มาก
กับอะไร
แบบว่า
มีเผ็ดมากกับเผ็ด
นะ
เผ็ด
น้อย
ตามไปถึงคอนโด
มาก
ปลาสลิดทั้งคู่ใช่ไหม
ไปเคาะประตูอ่ะเคาะประตูหน้าห้องอ่ะ
ใช่
ไม่ว่าจะชอบเรามากแค่ไหนอ่ะแต่ว่าถ้ามีอีกพี่ฟ้าแจ้งความจริงนะ
เดี๋ยวรอมื้อเที่ยง
จริงๆอร่อยนะคุณพี่จริงๆอยากเก็บไว้กินคนเดียวแต่ว่าเห็นว่าอร่อยก็เลยอยากแบ่งความสุขให้
ครั้งแรก
งงแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวพี่มีคนไปเคาะประตูด้วยเหรอที่ห้องที่คอนโดไหนคอนโด
มีพูดไม่ได้
พูดไม่ได้ว่าคอนโดไหนไปเคาะประตูหนึ่ง
เอ่อ
ที่เดิมที่ใหม่
รู้ไหมว่าหนูต้องไปที่คอนโดหนูมีคนมานั่งรอใช่ไหมหนูก็เลยบอกนิตินิติเขาก็เลยไปเนี่ยไปแจ้งให้เขาก็ปิด
แจ้งความแม่งน่ากลัวไม่เอามารอข้างล่างคอนโดอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาร้อยประเภท
เนาะลองดู
ของพี่สาร
ที่ชอบตามไปถึง
จริงเหรอมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น
คอนโดนี่หยุดเลยนะน่ากลัวมาก
มันไอ้นี่มากมันใหญ่มันเยอะมากพี่ไม่พี่ไม่กินอืม
อย่างดีเต็มที่สิบช้อนห้าช้อนอะเต็มที่ละ
มันมันเพลินไงมันแบบแม่ซื้อกดตะกร้าเลยค่ะ
มีติดมาไหมคะอยากลองบ้างอ่ะแต่สั่งแต่สั่งไปแล้วนะ
เกิดอะไรกันเกิดอะไรกัน
กดตะกร้าของหนู
ตะกร้าหนูเหรอ
เมื่อคืนหนูได้ไลฟ์ป่ะไลฟ์
ไลฟ์
ไหนเอามาขายเลย
ด้วยเหรอมีหน้าวันนี้ออเดอร์เท่าไหร่
พี่ฟ้าเคยโดนถึง
เอาหมดแล้ว
รู้ป่ะ
ขั้นที่คือ
มีปลาสลิดมีปลาอะไรอีกอ่ะ
ออเดอร์หลังบ้านสองพันกว่า
ลุกล้ำเพราะเห็นเราใจดีใช่ไหมเห็นเราไม่พูดเห็นเราใจดีอ่ะก็ทำยัง
เดี๋ยวหนูกินทีละกระปุกนี้เหรอ
แพ็ค
แม่
ไงกับเรา
กันกระจาย
มีสองรสให้
ก็ได้
รอ
เลือก
ใช้คำพูดอะไรอย่างเงี้ยบางที
ให้พี่กลับไปหา
ลองชิมก่อนแล้วค่อยกดตะกร้า
พอเราโดนมากๆก็รับให้ได้ด้วยนะแล้วก็
เผ็ดมาก
มีอะไรกับอะไร
บางทีแบบว่า
มีเผ็ดมากกับเผ็ด
นะ
เผ็ด
น้อย
ตามไปถึงคอนโด
มาก
ปลาสลิดทั้งคู่ใช่ไหม
ไปเคาะประตูอ่ะเคาะประตูหน้าห้องอ่ะ
ใช่
ไม่ว่าจะชอบเรามากแค่ไหนอ่ะแต่ว่าถ้ามีอีกพี่ฟ้าแจ้งความจริงนะ
เดี๋ยวรอมื้อเที่ยง
จริงๆอร่อยนะคุณพี่จริงๆอยากเก็บไว้กินคนเดียวแต่ว่าเห็นว่าอร่อยก็เลยอยากแบ่งความสุขให้
ครั้งแรกเดี๋ยวพี่มีคนไปเคาะประตูด้วยเหรอ
งงแล้วหนึ่ง
มีพูดไม่ได้
ที่ห้องที่คอนโดไหนคอนโดเอ่อ
พูดไม่ได้ว่าคอนโดไหนไปเคาะประตูหนึ่งรู้ไหมว่าหนู
ที่เดิมที่ใหม่
แจ้งความแม่งน่ากลัวไม่เอามารอข้างล่างคอนโดอะไรอย่างเงี้ยไม่เอา
ต้องไปที่คอนโดหนูมีคนมานั่งรอใช่ไหมหนูก็เลยบอกนิตินิติเขาก็เลยไปเนี่ยไปแจ้งให้เขาก็ปิด
เนาะลองดู
ร้อยประเภทที่
ของพี่ส
มี
ที่ห้องที่คอนโดไหนคอนโด
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้ว่าคอนโดไหน
เออ
ไปเคาะประตูหนึ่ง
ที่เดิมที่ใหม่
รู้ไหมว่าหนูต้องไป
แจ้งความแม่ง
ที่คอนโดหนูมีคนมานั่งรอใช่ไหมหนูก็เลยไปบอกนิติ
น่ากลัวไม่เอา
นิติเขาก็เลย
มารอข้างล่างคอนโดอะไรอย่างเงี้ยไม่เอา
ไปเนี่ย ไปแจ้งให้เขาก็ปิดประตูทั้งหมดเลยพี่แวนแล้วก็เอาเครื่องสแกนหน้ามาติดก็เลยกลายเป็นว่าคอนโดหนูใครจะเข้าก็ต้องสแกนหน้า
อืม
แล้วเย็นตุยโป๊ยไก่ไม่เฝ้าให้น้องไม่เฝ้าน้องเลย
โอ้โห
แต่แต่แปลกนะ
ได้ยินไหม
มันแปลกตรงที่ว่าเขามานั่งเฝ้านั่นแหละพี่แวน
เจ็บปะ
ใช่
ไม่หลับนะ
คือ
ความ
มันแปลก
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ปลอดภัย
คอนโดหนูก็เจอเหรอคนมานั่งเฝ้าเนี่ยมีคนมานั่ง
เขาเรียกอะไร สาแสงเหรอ
มี
เฝ้า
อันเก่าไงจะต้องย้ายไปที่ใหม่เนี่ย
ใช่
อืม
ก็ยังไม่วายอยู่
ไม่รู้จะทำยังไง
แต่ว่า
ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะพูดยังไง
ถ้าเป็นหลังๆอ่ะคอนโดเขาใช้ระบบนี้เลยนะพี่แวนถ้าสมมติว่าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เรามานั่งรอแบบเนี้ยประจำ
ก็รักษานิดนึง
ไอโอไม่หรอ
นานๆอ่ะเขาจะแจ้งความให้เราเลยโดย
ว่าหนูไม่ได้อยู่
อืม
อัตโนมัติ
ไปแล้วย้ายแล้ว
พี่เคยไปคอนโดคอนโดหนึ่งแบบ
แล้วอยู่ไหน
เอ๊ะทองหล่อใช่ป่ะคอนโดที่แบบพวกดาราอยู่กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
อันนั้นโอเคนะ
อืม
ใช่
เอ๊ะทองหล่อเหรอ
ฉันเคยอยู่
โอเคนะ อืม
เราพอดีมากกันนั้นนะ
รปภดีมาก
เอ๊ะแบบรปภ
ไม่ให้กูขึ้นห้องไม่ให้กูทำอะไรกัน
แต่เคาะประตูนี้สักพักใหญ่ๆอะ
ดีมากรปภดี
ไม่ให้ขึ้น
ผ่านมาสักพัก
มาก
ไม่เอาแล้วหนูไม่ย้ายแล้วพี่ไม่มีตังค์แล้วแม่
ใหญ่ๆละ ถึงไม่เคยพูดว่า
ถ้าย้ายอีกทีย้ายกลับภูเก็ตแล้วไม่อยู่แล้วกลัว
ถ้ามีอีกนี่ก็ไม่ไหวละ
บอกว่า จะให้อยู่กับบริษัทอยู่ไหมไม่อยู่ไม่มีใครอยู่หรอก มี
ไม่เอา
น่ะเห็นปะ
เราทำงานทุกวันอะ
ไม่ทำไม่ไม่ทำอะไร
มี
เช้ามืด
วันๆ
มี
ถึง
ให้ตื่นมา
บ้าน
ค่ำอย่างเงี้
ไลฟ์ก่อน
ไม่ใช่
ยเข้าใจว่าเราทำงานหนักทุก
นอนก็ไลฟ์
มีบ้าน
วัน
เล็ก
มี
บางที
ไม่เอา
บ้านสมมติเรามีบ้านให้อย่างเงี้ยแล้วให้อยู่กันอยู่ไหมไม่อยู่
พอเรามีวันหยุดหรือวันว่างของเรา อย่าลุกล้ำแบบ
อยู่
อย่ามาไม่
พื้นที่ส่วนตัวของเรา
แต่ห้ามพี่แวน
อยู่
เลย
เข้าห้ามใคร
เห็นไหม
เราสะดวกมาไลฟ์เดี๋ยวเราจะไลฟ์
เข้า
มันจะเป็นไปได้ไหม
เองเพราะบางที